มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ไปที่โทรศัพท์มือถือที่เปิดตัวแบบสดๆร้อนๆเลยสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi สิบ Ultra ครับเรียกได้ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นซูเปอร์ของเรือธงของ Xiaomi เขาโดยหน้าจอ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ การซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า ชาร์จแบตเตอรี่ได้ไวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แม่เลขสวยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมดเลย ในราคาเริ่มต้นเนี่ย สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่า เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยได้มีการเปิดตัวในงาน Xiaomi Event ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Xiaomi Mi สิบ Ultra โทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากจริงๆ โดยสเปคที่เป็นจุดเด่นๆของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ อันแรกก็คือกล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลักความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้อง Super Telephoto พร้อมกับเลนส์ Portrait นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ซึ่งสามารถซูมแบบ Optical Zoom ได้ถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว และยังซูมแบบ Digital Zoom ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าอีกด้วย อีกทั้งยังได้รับคะแนนรีวิวจาก ดี เอ็กซ์ โอ Mark เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนเลยทีเดียวครับ ซึ่งสูงที่สุดในวงการของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนณขณะนี้ด้วย อีกทั้งคุณสมบัติที่โดดเด่นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งรองรับการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แบตเตอรี่ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้กล้องและแบตเตอรี่ที่ให้มาจัดเต็มแล้ว สเปคด้านอื่นๆก็ไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอครับ มาเป็นแบบ AMOLED ขอบโค้ง ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และรองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย ชิปเซตนะครับ Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ส่วน แรม บนมาตรฐานใหม่เลย แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สิบสอง กิก ส่วน ROM นะครับ มาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ให้มาถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก เลยทีเดียว รวมถึงรุ่นนี้ยังรองรับเครือข่าย ห้าจี และ Wi-Fi หก นอกจากนี้มาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนซูเปอร์เรือธงจริงๆนะครับ คือมาเต็มหมดเลย ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้มาหนึ่งตัวความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบกันสั่น อี ไอ เอส ในกล้องหน้าด้วย ซึ่งจะมีการเจาะรูวางไว้บนหน้าจอนะครับ เครือข่าย ห้าจี ที่เขารองรับคือรองรับ สอง แบบคือ เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ ครับ มาดูที่ราคาและรุ่นที่เขาวางจำหน่ายดีกว่านะครับ มีการวางจำหน่ายในประเทศจีนทั้งหมดถึง สี่ รุ่นด้วยกัน เอารุ่นเริ่มต้นก่อน รุ่น แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นท็อปเนี่ยรุ่น แรม สิบหก กิก หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่ มื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ขณะนี้ยังไม่มีทีท่านะครับว่า Xiaomi ประเทศไทยจะนำตัว Xiaomi Mi สิบ Ultra มาวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยหรือไม่ หากมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยนะครับ ส่วนตัวชอบนะรุ่นนี้ สเปคมาเต็มมากในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากจริงๆเลย อยากให้ Xiaomi ประเทศไทยเอารุ่นนี้มาขายเหมือนกันนะครับ
Back in June of this year, we saw the fold.
ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ เราไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆแห่งโลกอนาคตกันบ้างนะครับ มีการเผยหน้าจอนะครับ E-Ink ขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว รองรับการใช้ปากกา Stylus ได้ ขีดเขียนเหมือนกับกระดาษจริง แถมพับครึ่งได้ด้วย มันก็คือหน้าจอนั่นแหละที่เป็นแบบใหม่นะครับ ยุคนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือจอพับได้เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมเหมือนกัน เพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เราคงได้เห็นกันแล้วแหละหลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Samsung Huawei Motorola ก็นำมาใช้กันแล้วนะครับ และในอีกมุมหนึ่งวงการ e-book คนที่ชอบอ่านหนังสือบน device หรืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยบริษัท E-Ink นะครับได้ออกมาเผยโฉมหน้าจอ E-Ink ที่สามารถพับครึ่งได้ แถมยังรองรับการใช้ปากกา Stylus ได้อีกด้วยสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า E-Ink หรือบางคนก็เรียก e-paper คืออะไร อธิบายคร่าวๆก็คือมันคือหน้าจอที่มีสีแบบขาวดำที่มีการแสดงผลเหมือนกระดาษ แล้วก็สามารถที่จะใช้อย่างอื่นแทนหมึกเขียนลงไปบนนั้นได้ มีความโปร่งแสงเหมือนกับหน้าจออื่นๆนั่นแหละ ทำให้การอ่านหนังสือจาก E-Ink เนี่ยสบายตามากขึ้นกว่าการอ่านกระดาษปกตินะครับ ซึ่งเหมาะสุดๆเลยสำหรับคนที่ชอบอ่าน e-book นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าอนาคตเนี่ย E-Ink จะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาผลิตและจำหน่ายจริงนะครับ ใครที่ชอบอ่านนิตยสารหรือนิยายบนอุปกรณ์ device ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์แล้ว แล้วก็ขีดเขียนได้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ นอกจากนี้เรายังมีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามได้ในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB เข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย